สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พระมหาก็นำเอาสมเด็จเกศไชโย พิมพ์เกศชั้นนิยม ที่เรามักจะ เห็น กันไม่บ่อยนักนะใน ทำเนียบพระสมเด็จเกศไชโยเนี่ยหรือว่าสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย นอกจากว่าสายเกศไชโยจริงๆเขาจึงจะสะสมนะครับหรือไม่ก็ คนที่เขา ซื้อพระ ซื้อมาขายไป ซื้อมาไม่จมซื้อมาไม่ขาดทุน ซื้อมาแล้วได้กำไรเนี่ยก็จะขายออกไปอันนั้นเรียกว่าพุทธพาณิชย์นะ ก็ พวกเราชาวบ้านที่เพิ่งเข้ามาศึกษาเพิ่งเข้ามาสะสมเพิ่งเข้ามาเรียนรู้นี่ก็มักจะไม่ค่อยได้ยิน หรือถ้าหากว่าเราศึกษาแล้วรู้แล้วเห็นแล้วได้ยินแล้วก็อาจจะไปติดในภาพ ในพิมพ์ในทรงที่ กลุ่มเซียนเขาซื้อขายกันก็จะ เข้าสู่กับดักแล้วนะ ท่านก็จะหมกมุ่นท่านก็จะลุ่มหลงท่านก็จะเครียดท่านก็จะมองหา ตามที่เขาต้องการ เพราะต้องใช้ ทุนทรัพย์มาก ถึงจะได้เจอได้เห็นแบบเขานะ แต่ถ้าเราศึกษาแบบ กลุ่มอนุรักษ์ ศึกษาสะสมทำใจให้สบายไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาอธิษฐานจิต นะ ละความโลภละความโกรธละความหลง เรียกว่าไตรสิกขาเนี่ย อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยท่านสภาวะที่เกิดขึ้นในตัวเรา เราหวังเพียงแค่ว่าเกิดมาเนี่ยเมื่อมีความรู้ด้านพระสมเด็จวัดระฆังแล้วเนี่ย แค่ได้ครอบครองแค่ได้เห็นแค่ได้ชมเป็นบุญตา องค์ไหนก็ได้แบบไหนก็ได้ที่ทันยุคที่อยู่ในยุคสมเด็จท่านที่สมเด็จท่าน สร้างปลุกเสกมาเนี่ยแบบไหนก็ได้ขอให้เจอเถอะเนี่ยท่านได้แน่นอนนะ ไม่มากก็น้อยนะ อันนี้จากประสบการณ์ของพ่อเหมหานะ เพื่อนสมาชิก ทำดูสะสมตามแบบฉบับองค์ความรู้ของเราที่มี ท่านได้เจอแน่นอนอย่างสมเด็จองค์นี้ ก่อนหน้านี้พ่อใหญ่มหาก็เคยนำสมเด็จเกศไชโยมาให้ดูแล้วแต่ว่าเป็นรุ่นแรกที่ท่านสร้างมวลสารจากวัดระฆัง แต่องค์เนี้ยเป็นมวลสารของเกศไชโยเองนะเป็นพระในยุค ปลาย ที่ท่านสร้างเกศไชโย ถ้าดูพิมพ์ดูตำรา ดูแบบแล้วก็ใช่เลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ ปลายจดที่ซุ้มนี่นะ ปลายฐานแรกแล้วก็จะมีเส้นบางๆเลือนลางใต้ฐานซุ้มเรือนแก้วนะ เลือนลางบางๆเบาๆแทบจะมองไม่เห็นนะต้องส่องด้วย กล้อง ขยาย 10x ขนาด 10 เท่าถึงจะเห็นเลยทีเดียว นะ ก็ ให้เพื่อนสมาชิกดูเนื้อนี่ขาวใสเลย ส่วนด้านข้างก็จะเป็นเนื้อที่ละเอียดนะ มวลสารของเกศไชโยเนื้อแท้เขาละเอียดนะ เนี่ยผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัทมัง ผงอิติเจผงตีนิสิงเหนะมี ให้ชม ขอบข้างก็มีการขัดการถูบ้างเล็กน้อยเนี่ย ไม่เยอะแต่ก็ ทำให้เรามองเห็นได้นะ เนี่ย ถู ออก หรือว่าเอาไปฝนทำยา ในปี 2416 ที่เกิด ไอวาตกโรคขึ้นนะเรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆความเป็นมาของขอบข้างพระสมเด็จที่โดนฝนนะของเกศไชโย เป็นมาอย่างไงเนี่ยพ่อใหญ่มหาก็กล่าวไว้แล้วนะใน ช่องมหาส่องพระบ้านเนี่ย ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดพอมีเวลาก็ลองเข้าไปเสิร์ชหาดูข้อมูลได้นะครับ ว่าเราเข้าใจตรงกันแบบนี้ไหมเราศึกษาข้อมูลฟังเรื่องเล่ามา ศึกษามาจากแหล่งไหนจะเหมือนกับพ่อใหญ่มหาได้พูดหรือเปล่าก็ ลองเข้าไปศึกษาดูนะเป็นการเปิด มุมมองให้กับเรานะครับนี่คือด้านหลัง นี่คือด้านข้างด้านหน้า เมื่อเราดูเต็มองค์อย่างนี้แล้วอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูขยาย 10x นะ ขยาย 10x 10 เท่าของพ่อใหญ่มหานี่พอดูได้ไหมให้เพื่อนๆได้เห็นนะ ว่าสมเด็จเกศไชโยที่เราเข้าใจกันนะ เรามาดู องค์จริงนะเป็นยังไง ของพ่อใหญ่มหากับ ของเพื่อนสมาชิกที่ได้ ศึกษามาคล้ายคลึง เหมือนกันยังไงนะเดี๋ยวเรา ไปชมกันนะครับ เนี่ยขยาย ก็ไม่มากแล้วครับ10 เท่า ของกล้อง 10x นะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ เป็นพระที่ เรียกว่า เป็นมวลสารของเกศชโยเลยเขาก็จะละเอียดนะ ละเอียดแล้วก็ดูแล้วหน่วงมือ จับแล้วเย็นนะเมื่อเราจับหินอ่อนเลยนะ จับนี่เย็นเลย เราดูเกศนะ เกศท่านก็เหมือนหัวปีท่านว่าอย่างนั้นนะเหมือนหัวปี จานนี่เหมือนหูดาวเทียมเหมือนจานดาวเทียมเลยนะหูเนี่ย พระพักตร์นี่เป็นวงรีมีพระสอเรือนรางนะ ส่วนพระละท่านนี่เหมือนลากฟันเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เหมือนลากฟัน โค้งแขนนี่กลมเหมือนพระจันทร์เต็มดวงท่านว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเรา ดูภาพรวมเต็มองค์แล้วเราก็จะไปดูใกล้ๆกัน เราเห็นเส้น สาย พิมพ์นะเขาก็จะเห็นเส้น เลือนลางบางๆเบาๆนี่จุดที่ซุ้มระฆังทั้งสองนะ เนี่ยที่เซียนเขานิยมหากันนะ เขาจะเห็นเส้นเลือนลางบางๆเบาๆ อยู่ใต้ฐานซุ้มเรือนแก้วฐานนี้นะ ที่เพื่อนสมาชิกเห็นอยู่เนี่ยเป็น คลาสสิกมากเหมือนเกล็ดหอยนะ เหมือนเปลือกหอย ที่เป็นฟอสซิลไปแล้วนะเพื่อนๆนี่ 3-4 จุดอยู่ตรงนี้จะให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆนะครับ นี่เกศชโยยุคปลายก็100 กว่าปี150 ปีนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ย เหมือนกับเป็น ใยไม้เปลือกไม้หรือว่าว่านมงคล ที่ท่านนำมาจาก ขี้ธูปในพระอุโบสถแล้วก็ ฝุ่นเหือไค ตะกอนที่ลานพระเจดีย์ ปัด กวาดเอามาผสมลงเป็นมวลสารนะ เราจะเห็นดูลักษณะเหมือนกับ สีเขียว เป็นการขึ้นสนิมแดงหรือสนิมเหล็กแล้วนะ เกลอะกระเต็มไปหมดเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆดู ด้านในซุ้มระฆังเห็นไหมครับเขาก็จะออกมาใน โทนสีของ เหมือนสมเด็จวัดระฆังยุคปลายนะ เกตชั้นนิยมนะ ฐานเกตชั้น เราดูเนื้อนะเพื่อนสมาชิก เนื้อเกศชโยพิมพ์เกศชโย เนื้อหาของเกศชโยเป็นเช่นไร เราเห็นไหมครับนี่ ข้างในนี่เม็ดแดงเม็ดดำนะ อยู่ด้านในเนื้อพระเลยทีเดียวแต่ละฐาน พระอุระ เราจะเห็นเม็ดเล็กๆนะ ซึ่งเราเรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับนี่ ฝังอยู่ด้านในเนื้อพระ เพื่อนสมาชิกดูพระพัก เรียวกลมใหญ่ เนื้อผิวของท่านเนี่ยจะมี ลักษณะสนิมน้ำหรือสนิมเหล็กนะเพื่อนสมาชิก เกศชโยนี่ขึ้นมาไม่แตกต่างกับวัดระฆังเลยนะ เกศเนี่ยจะเหมือนหัวปีกล้วยนะ แหลมจดที่ซุ้มระฆัง นี่เราดู มวลสารดูแท่นพิมพ์ ดูความงาม เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลังนะ ด้านหลังนี่ก็ ส่วนที่ฝนทำยาก็เจอบ้างนะประปรายนี่เพื่อนสมาชิกดูด้านในเห็นไหมครับ เนี่ยผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัทมังผงอีเจผงตีนิสิงเหนี่ฝังอยู่ด้านในเนื้อพระเลยนะ ทุกจุดเหมือนกับโดนฝนมา เราเห็นเป็น เม็ดมวลสารคล้ายกับ เป็นเศษพระซุ้มกอกำแพง เจอน้ำมันตั้งอิ่วเข้าไปนี่ เกาะกลุ่มเหนียว คลาสสิกนะ เราจะเห็นเม็ดเล็กๆเนี่ยคือกลุ่มเนี้ย ผงพุทธคุณหมดนะเพื่อนสมาชิก เนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำ ดูความงาม ศิลปะ เอกลักษณ์เฉพาะตัว เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่เห็นผิว พระเนี่ย เวลาเกิด นานๆก็จะมีสนิมน้ำสนิมเหล็กเกิดกระติดอย่างนี้เลยนะ เนี่ยพ่อมหาโดยความชอบส่วนตัวก็จะชอบสีผิววรรณะอย่างนี้นะ ดูเย็นดูฉ่ำดูนวล ส่องดูใกล้ๆนี่ใสเลยนะมวลสารนี่เห็น ปนอยู่ในเนื้อพระเลยนะ เนื้อพระที่ ใสสะอาดนวล แกร่งอย่างนี้คือปูนเปลือกหอยเลยนะเพื่อนสมาชิก หาชมยากนะครับอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกดูด้านข้างนะ เห็นไหมครับด้านข้างเนี่ย อันนี้คือเม็ดเหล็กไหลเพชรดำหรือว่าเม็ดพระธาตุนะครับ หรือเหล็กไหลเงินยวงเพชรหน้าทั่งนะ แร่ธาตุกายสิทธิ์ก็จะมี ความงาม เอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่เราเห็นเป็นเม็ดนี่คือ เหล็กไหลไพดำนะเพื่อนสมาชิกแร่ธาตุกายสิทธิ์แหละ ไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังบางขุนพรหม กุวัดสตือ กุวัดคุณอินประมูลกุวัดกระยาเนี่ย พุทธคุณเนี่ยไปจากสมเด็จทั้งนั้นแหละครับ เราดูทุกจุดดูทุกมุม นี่คือด้านข้างนะ เนื้อละเอียดนะสมเด็จเกศไชโยแต่ว่าเรายังไม่เห็นรอยปิ แยกมากนักนะ เนี่ยเพื่อนๆดู เห็นไหมครับด้านหลังนี่คือเม็ดแดง เม็ด เรียกว่าก้อนผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัทมังนะนี่คือ บ่อน้ำตา ต้องอธิษฐานจิตเจอ สิ่งที่เราไม่คาดคิดท่านก็จะช่วยในบัดดลนะสมเด็จวัดระฆัง เกศไชโยบางขุนพรหมเนี่ย นะเพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ